ดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ของวันที่ สิบเก้า นะคะ แอดก็จะพามาสรุปผลนะคะ ของวันที่ สิบแปด ก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ อ่านอยเฉพาะกิจนะคะ ออก แปดสองหนึ่ง กับ หนึ่งสาม นะคะ หนึ่งสาม หลุดนะคะแปดสองหนึ่งเข้าวิ่งรูดนะคะ เข้าสองนะคะ ตัวเจาะไม่มีนะคะ อ่าสำหรับนอยพิเศษนะคะ ศูนย์ศูนย์หก นะคะ แล้วก็ สามเก้า นะคะ เข้าวิ่งรูดหกนะคะ เข้าหกนะคะ สามเก้า นะคะ สามเก้า ไม่มีนะคะอ่านอยปกตินะคะ หกศูนย์เก้า นะคะ หกมาอีก หกมาอีกนะคะ ตัวเจาะไม่มีนะคะ เจ็ดศูนย์ นะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ ล่าง เจ็ดศูนย์ นะคะ เข้าเด่นนะคะ วิ่งรูดนะคะ แอดมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง นะคะ พี่น้องจ๋า เพราะฉะนั้นเข้า อ่า แค่วิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเจาะหลุดนะคะอ่า ส่วนนอย วี ไอ พี แปดสองเจ็ด นะคะ อ่า แอดมี เจ็ดสอง นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ล่าง สี่สี่ นะคะ สี่สี่ หลุดไปนะคะ สำหรับ อ่า พี่น้องท่านใดที่หยิบจับนะคะ ห้าไปนะคะ วันนี้ขอโทษด้วยนะคะ วันนี้ห้าไม่มานะคะ พี่น้อง พรุ่งนี้มานะคะ ห้าเนาะไปลุ้นกันต่อนะคะ กลับไปสูตรเดิมนะคะ พี่น้องจ๋ากลับไปสูตรเดิมเนาะ สูตรใหม่ไม่ค่อยโอเคนะคะ พี่น้อง เห็น เอฟ ซี ขอมานะคะ ก็จัดไปตามคำขอนะคะ ไปลุ้นๆกันต่อนะคะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะคะ <coughs> ไข้หวัดกินอีกแล้วนะคะอ่าไปตามวันที่ สิบเก้า ต่อนะคะ พี่น้อง สิบเก้า นะคะ เดือนตุลาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ ลืมดูนะคะที่รอบนะคะที่แอดเน้นให้ว่าเข้าหรือหลุดเนาะของวัน ที่สิบแปดนะคะก็ ก็มาเจ็ดศูนย์ มาเจ็ดนะคะเจ็ดแล้วก็เจ็ดสองนะคะ ก็มาอยู่นะคะพี่น้องจ๋าสำหรับเด่นเจ็ดนะคะก็เข้าทั้งปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ แต่ว่าเจ็ด แอดกระโดดไปเนาะนี่นะคะ เน้นรอบนะคะแอดแอดเน้นไปที่ปกติกับ วี ไอ พี นะคะ ก็มาปกติแล้วก็ วี ไอ พี เนาะ แต่จริงๆสายวิ่งสายรูดนะคะก็มาตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจนะคะสองเนาะแล้วก็หกนะคะแล้วก็หก นะคะพี่น้อง การเน้นรอบก็ยังคงโอเคอยู่นะคะ โอ้ย สมุดตกนะคะ สูตรวัดใจนะคะ เจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ เด่น วิ่งรูดนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะคะอาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะพี่น้อง รับชมเพื่อเป็นแนวทางกันนะคะ วิ่งรูดนะคะวันนี้แอดให้ กลับไปที่สูตรเดิมนะคะพี่น้อง อ่าเริ่มสูตรใหม่มานี่รู้สึกว่าตัวเจาะไม่ค่อยมาเนาะ อันนี้ก็เข้าวิ่งรูดนะคะตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดนะคะ อันนี้เข้าแปดเจ็ด อ๋อนี่สูตรเม็ดเดียว สิบห้า ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะคะ จะได้ไล่สูตรถูกนะคะ นี่เมื่อก่อนเข้าดีนะคะสำหรับ แอดเริ่มเปลี่ยนสูตรนะคะวันที่สิบสามให้เป็นวันสุดท้ายเนาะสำหรับสูตรเดิมนะคะก็เข้าดีเนาะ ทั้งสองศูนย์ห้าศูนย์เนาะตั้งแต่วันที่ ตั้งแต่วันที่สิบสามนะคะสิบสองก็มาดีนะคะ สิบสามก็มาดีนะคะตัวเจาะเนาะ อ่าแอดมาเปลี่ยนสูตรได้กี่วันแล้ว หนึ่ง หนึ่งวัน ตั้งแต่วันที่สิบห้า วันที่สิบสี่ล่ะ อ๋อนี่สิบสี่ อันนี้ก็เข้าอยู่เนาะวันที่สิบสี่ที่เปลี่ยนสูตรวันแรกนะคะก็เข้าอยู่เนาะ อ่าสูตรใหม่ก็เข้านะคะทั้งศูนย์สองแล้วก็ศูนย์เก้าทั้งเก้าหนึ่งนะคะพี่น้อง พอมาปรับสูตรปุ๊บนะคะวันที่สิบสี่วันแรกเข้าเนาะ เข้าสามเด้งนะคะสำหรับสูตรวัดใจนะคะนี่นะคะ แล้วก็วันที่สิบห้านะคะปรับสูตรใหม่ สิบสี่ก็ปรับสูตรใหม่เนาะแต่ว่าเข้าดีนะคะพี่น้องเข้าดี แต่พอมาเริ่ม เริ่มไม่ดีมาวันที่สิบห้านะคะไม่ดีมาแต่ว่าก็สายวิ่งสายรูดนี่ก็ยังมาดีอยู่เนาะ ก็เข้าดีอยู่นะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะ เริ่มสิบห้านะคะ สิบห้า สิบ หกสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปดนะคะก็เข้าสำหรับเน้นรอบก็เข้าดีอยู่เนาะ อ่าไปลุ้นกันต่อเนาะ ก็กลับไปสูตรเดิมนะคะพี่น้องจ๋าตามอ่า เอฟ ซี นะคะขอมาเนาะ ก็กลับไปสูตรเดิมนะคะถ้าท่านใดชอบก็ อ่าเลือกเอาไปพิจารณานะคะพี่น้องสูตรเดิมก็คือเจาะห้าตัวนะคะ อ่าวิ่งรูดนะคะวันนี้ มีสามนะคะ อ่าศูนย์สาม ห้าสี่เอา ห้ากับสี่มาด้วยกันแล้วมั้งพี่น้อง เจ็ดนะคะเพิ่มเติมคือเจ็ดเนาะ อ่าแอดก็จะพาเจาะนะคะศูนย์และสามนะคะ ศูนย์สามเขียนอย่างไวเนาะ เพราะว่าพากลับไปดูสูตรเดิมเนาะ อ่าศูนย์หนึ่งนะคะ กลับไปสูตรเดิมนะคะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด อ่าสำหรับสามนะคะก็จะมีสามหนึ่งนะคะ สามสี่ สามห้า สามเจ็ด และสามแปดนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะเดี๋ยวแอดจะเน้นให้สำหรับชุด อ่าสำหรับสายเจาะนะคะพี่น้อง ใครชอบก็เลือกตัวไหนก็เลือกไปเนาะถ้าไม่ชอบก็จะเอาไปวิ่งไปรูดก็ได้เนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ กันนะคะ สี่หนึ่งนะคะ แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะคะแล้วก็ห้าสี่นะคะ มาด้วยกันเนาะ อ่าสูตรนี้นะคะเน้นไปที่รอบนะคะ เน้นรอบยังไปได้ดีอยู่นะคะ เน้นรอบนะคะ ปกตินะคะแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ ถ้าใครเจอตั้งแต่รอบแรกๆก็หยุดเนาะไม่ต้องตามให้เหนื่อยนะคะ สี่น้อย อ่าสำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะศูนย์สามสามศูนย์ อ่าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะสำหรับตัวที่ชอบที่ขีดเส้นสีแดงๆนะคะคือตัวที่แอดชอบเนาะ อ่าส่วนสามนะคะก็จะมีสามหนึ่งนะคะ สามสี่ สามห้านะคะ ส่วนชุดกันนะคะแอดชอบแปดหนึ่งและเจ็ดหนึ่งเนาะ เน้นรูดสามกับศูนย์นะคะ สามกับศูนย์เนาะเน้นรูดนะคะ อ่าถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะป้องกันการลืมนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ คลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ